วางมันช็อต ให้ดูเล็กยกมาใกล้นะ โอ้ แตกหมดเลยอ่ะมีแต่นี่เนี่ยโอ้เกือบซวยแล้วงานนี้มึง
มันเต็มนะครับ
เออ อ้วนภาคดิ เร็วๆ
ครับ
เนี่ยดูดิเอาเอง โอ้ยตั้ง ยกสูงเหรอ เอ้ยต่ำไหม เอา ดูสิ ลาดอย่างแรงเลยเอานั้นมา ทางนู้นอ่ะเออ ไหน โอ้เดี๋ยวเออเงี้ยตัดเดี๋ยว โอ้โห หมดสิทธิ์เลยมึงงานนี้ ไม่ยอมล้างไอ้อ้วนมึงเดี๋ยวหนาวแล้วมึงโอ้ตายเลย